แสดงหนุ่มนะคะไนกี้ นิธิดลแล้วก็พี่ไจแอนท์ เชิญยิ้มค่ะเมื่อวานนี้ค่ะขอเดินสายทำบุญหน่อยละกันไปร่วมทำบุญแล้วก็พิธีมงคลที่วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดีนะว่าคุณพี่สองท่านทั้งพระเอกรูปหล่อทั้งพี่ไจแอนท์ตลกเชิญยิ้มของเรานี่นะคะเขาบอกเลยว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้พอทางวัดเขาจัดพิธีมงคลเททองหล่อพระหลวงพ่อพุทธโสธรคุณผู้ชมฟังดีๆนะขนาดหน้าตักหลวงพ่อเนี่ยนะกว้าง
อืม
สี่สิบสาม นิ้วเขาจัดสร้างขึ้นมา
อืม
สาม องค์ค่ะจะนำไปประดิษฐานในวัดจังหวัดที่สุพรรณบุรีหนึ่งวัดแล้วก็อีกสองวัดที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้เหล่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อช้างเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเยอะเลยค่ะแล้วพอจบพิธีมงคลเท่านั้นแหละหนุ่มไนกี้ก็เลยขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านซะหน่อยจุดธูปตัวเลขค่ะหลังจากขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เลขที่ท้าวเวสสุวรรณประทานให้ก็คือไปดูจ้
อืม
อื
า
ม
เวลานิดนึงเป็นเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับก็จะเข้าสู่
ก็ได้เลขเด็ดแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเอาไป เสี่ยงโชคนะครับก็
นะครับพิธีการนะครับเริ่มหล่อองค์หลวงพ่อพุทธโสธรทั้งหมดสามองค์ด้วยกัน
ขอให้ทุกคนมีโชคกันทุกคนนะครับ
ซึ่งมีหน้าตักกว้าง สี่สิบสาม นิ้วนะฮะ
สามหกสี
สามหกสี่อ่าแต่แวบแรกคุณพลอยสังเกตว่าเอ๊ะเป็นเลขห้าหรือเปล่า
่ ลอยเป็นห้าเหรอ โอ
หรืออาจ้จะเป็นห้าหกสี่เออ
แล้วแต
หก
นะคะ
่
สี่
อ่ะตาใคร
อืม
อืม
ตามันละกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เอาไปต่อค่ะยังมีอีกนะคู่นี้ก็ยังปังไม่ไหวเหมือนกันคุณผู้ชมขาสำหรับน้องแพมมี่นางเอกหนังเจ็ดร้อยล้านแล้วก็นักร้องหนุ่มการทัศนะนะสับปะเรอสับปะเรอเออ
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
นอกจากจะทัวร์เดินสายไหว้พระทำบุญกันรัวๆแล้วค่ะ
อ
โอ
ล่าสุดควงกันไป้อาบน้ำมนต์ไปเลยสิคะ
ค่ะ
ไปกับนี่ปู่ทรงรอดเล็กค่ะให้ท่านทำพิธีให้ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทคุณผู้ชมก็เป็นหลวงพ่อที่น้องกายเอ่อน้องการเขานับถือนะคุณผู้ชม
ค่
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าตั้งใจจะไปอาบเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไปอาบเพื่อล้างสิ่งอัปมงคล
ะ อา
ส่งท้ายปีเก่าพอต้อนรับปีใหม่ก็สิ่งดีๆเข้ามารัวๆเลยคุณผู้ชมเนาะ
อืม
เออ
เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตที่กำลังจะถึงมานี้ในช่วงปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มูขนาดนี้ถึงว่าพากันรับทรัพย์รัวๆว่าแต่
ค่ะ
นอกจากพากันอาบน้ำมนต์แล้วเขายังร่วมจับมือกันวางรากฐานสร้างฐานะครอบครัวหรือเปล่าคะเนี่ยหลายคนแอบแซวนะคะ
ค่ะ เอ
อ๋อ นะ
เออ
อ
คะแต่ว่าเมื่อสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อืม
ค่ะ
เลขธูปของคุณไนกี้เนี่ย มันดันไปตรงกับเลขคุณแซคชุมแพ
ฮะ
ที่วัดย่านนาคเมื่อวานนี้ที่
เอ
จำได้ไหม
เราอ่านไ
อ
เออเมื่อวานนี้ไงคะ
ง ค่ะ
ที่เราแบบไปทำสกู๊ป แล้วก็ให้
สามหกสี่
คุณแซคชุมแพเนี่ยช่วยล้วงตัวเลขออกมานะคะ
ค่ะ ใช่
สามหกสี่ตรงๆไปเลย
มันบังเอิญหรือว่าอะไรนะนี่มันก็จุดกันคนิ
นั่นน่ะส
เออ
ละที่คนละทางนะ
ใช
แต่มันก็วนๆไปวนๆมาอยู่แถวๆนี้แหละเนาะคุณผู้ชมเนาะอะ
่ อืม ค่ะ